สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำมาบทความของอาจารย์แก้วสรร อติโพธิ นักวิชาการอิสระ อดีตรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ อดีตคณะกรรมการตรวจสอบการกระทำที่ก่อให้เกิดความเสียหายแก่รัฐ มานำเสนอครับ อำนาจนอกระบบของทักษิณ ถาม นโยบายให้สัมปทานคาสิโนในเมืองหลัก แปด แห่ง ในนามของ Entertainment Complex บวกด้วยการนำพนันออนไลน์ขึ้นมาบนดินนี้เป็นของใครกันแน่ครับ ตอบ ของทักษิณแน่นอน พรรคเพื่อไทยหรือพรรคร่วมรัฐบาลไม่ได้รู้เห็นด้วย เขาคิดคนเดียวแล้วยัดใส่มือลูกสาวเอาเข้าคอรอมอเลย แล้วแจ้งแถลงประชาชนด้วยตัวเองอีกด้วย ถาม มิน่า ผมไม่เห็นใครออกมาคุยมาผลักดันเรื่องนี้เลย ทั้งคนในพรรคเพื่อไทย ทั้งคนในรัฐบาล ตั้งแต่นายกรัฐมนตรีลงมาก็ไม่มีใครกิบกราฟเลย ส่วนพรรคร่วมก็ตีกันเชียงอย่างเดียว ตอบ แย่มาก โดยหลักการปกครองนั้น อำนาจกับความรับผิดชอบต้องอยู่ในที่เดียวกัน ในชั้นเลือกตั้งที่ประชาชนมีอำนาจกำหนดทิศทางของประเทศนั้น โครงการคาสิโนนี้ต้องปรากฏในนโยบายพรรคเพื่อให้ประชาชนได้ใช้ความรับผิดชอบออกมาเห็นว่าเห็นด้วยไหม ชั้นแถลงนโยบายรัฐบาลต่อรัฐสภา โครงการนี้ต้องให้พรรคร่วมใช้ความรับผิดชอบว่าเห็นด้วยแล้วเช่นกัน จะให้ทักษิณมีอำนาจนอกระบบยัดมันเข้ามาดื้อๆอย่างนี้ไม่ได้ ถ้ายอมให้ทำกันอย่างนี้ได้ แล้วเราจะให้เลือกสสหรือพรรคกันไปทำไม เลือกทักษิณคนเดียวให้มันจบไปเลย ไม่ดีกว่าหรือ ถาม ไม่รู้ว่าเวทีหาเสียงอบจ.ศรีสะเกษครั้งหน้า ทักษิณจะแถลงนโยบายรัฐบาลใหม่ๆอีกหรือไม่ครับ ตอบ นั่นก็เป็นความเหลวไหลอีกข้อหนึ่งที่ผมไม่เห็นทักษิณก็พูดนโยบายอบจ.ของพรรคเพื่อไทยบนเวทีไหนเลยนะครับ ไปปราศัยนโยบายระดับชาติจะขึ้นค่าแรงทั้งประเทศ แจกเงินดิจิตอลที่เวทีหาเสียงท้องถิ่น เช่นอบจ.ได้อย่างไร ถาม ทุกวันนี้ฝุ่นพิษคละคลุ้งทั่วไปหมด คนทยอยตกงานไม่หยุด เงินหายเหือดไปจากระบบ ทรัมป์จะแลกหมัดกับจีน ค่าเงินจะปั่นป่วน สินค้าไทยจะส่งไม่ออก อำนาจนอกระบบของทักษิณจะมีคำตอบให้เราได้ไหมครับ ตอบ ระบบเหลวไหลแบบนี้คิดและทำงานเป็นส่วนรวมและเป็นระยะยาวไม่ได้หรอกครับ ผมเห็นเขาตะโกนบนเวทีว่าพี่น้องครับทักษิณมาแล้วมาแก้ปัญหาให้พี่น้องมีกินมีใช้แล้ว มันน่าเศร้าจริงๆ พี่น้องที่ว่านี้ไม่ได้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีอะไรเลยเป็นแค่ไก่ในเล้าที่รอเขาเอารำมาให้กินไปวันๆเท่านั้นเองพอเปิดประตูเข้ามากลับกลายเป็นเหี้ยก็ตายกันหมดเล้าพอดี ถาม ปัญหาอำนาจนอกระบบของทักษิณอย่างนี้จะหมดไปได้อย่างไรครับ ตอบ ถ้าคนเพื่อไทยทั้งในพรรคและในรัฐบาลกับพรรคร่วมรัฐบาล รู้จักทัดทานหรือแข็งข้อกันบ้างปัญหาก็อาจทุเลาลงไปได้ ส่วนประชาชนเองก็อย่าไปเชื่อคำสมอ้างของทักษิณที่พร่ำว่าตัวเขากำลังรับใช้เบื้องยุคลบาทเป็นอันขาด ถาม แล้วอำนาจหน้าที่กกต.ช่วยอะไรไม่ได้เลยหรือครับ ตอบ ในกฎหมายปัจจุบันกกต.มีอำนาจควบคุมการหาเสียงในเวทีอบจ.และอำนาจจัดการไม่ให้คนนอกเข้ามาครอบงำพรรคการเมืองอยู่ครบถ้วน แต่ยังไม่ยอมใช้นิ่งเฉยอืดอาดจนคนเขาเรียกว่าเป็นกรรมการเกาตูดกันแล้ว ถาม ทำไมเขายืนเกาอยู่อย่างนั้น ตอบ ผมว่าเขาไม่สำนึกให้ชัดเจนว่าเขามีอำนาจหน้าที่กำกับดูแลความเคลื่อนไหวทางการเมืองทั้งหมดให้อยู่ในร่องในรอยไม่ใช่จัดการแค่การเลือกตั้งเท่านั้น จริงๆแล้วนั้นกกต.ก็เหมือนกับกรรมการตลาดหลักทรัพย์นั่นแหละครับ ที่ต้องดูแลทั้งตัวหลักทรัพย์และการให้ข้อมูลด้วยว่าซื่อตรงโปร่งใสไหม จะดูเฉพาะธุรกรรมคือการซื้อขายหุ้นในตลาดเท่านั้นไม่ได้ ถาม ผมเห็นเลขาคณะกรรมการเกาตูดเขาเคยแจ้งว่ากำลังมีการสอบสวนพฤติการครอบงำพรรคของทักษิณอยู่นะครับ ตอบ สอบไปสวนไปเกาตูดไปก็เท่านั้นเองชัดเจนว่ากกต.ชุดนี้เป็นองค์กรอิสระที่ยึดความไม่รับผิดชอบเป็นอิสระภาพไปเสียแล้ว Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจ สอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เค ออม Studio โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ